สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ และวันนี้เราจะมาพบกับอีเวนต์ใน patch ต่อไปนะครับของ PUBG Mobile การกลับมาสุดยิ่งใหญ่ของฟาโรห์แล้ววันนี้เราจะมาเล่นให้ดูครับว่าวิธีการเล่นบน map ฟาโรห์อันใหม่นี้จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาชมกันเลยครับ
เอ๊ะ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
<laughs> อะไรกันวะเนี่ย
ขณะที่มัน
น่ากลัวจังเลย
ออกมาจากพีระมิดนะครับเรา
โดยเราจะเห็นได้นะครับจากในแผนที่ครับว่ามีเส้นทางการเดินสายของพีระมิดนะครับ ว่ามันมี 2 เส้นทางนะครับ เราสามารถ เลือกได้นะครับว่าเราจะขึ้นพีระมิด
มือ
อ๋อไปตรงทรายดูดอะนะ
จากทางเส้นทางไหนนะครับ จากในภาพนี้นะครับก็จะเห็นว่ามีจุดขึ้นพีระมิดเยอะมากๆเลยนะครับ เพื่อนๆสามารถเลือกขึ้นได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมทั้ง 4 คนนะครับ น้องฟ้าพี่อาน้องมิวนะครับ ก็ได้มารอนะครับว่า
อีกนานไหม
เมื่อไหร่นะครับที่ไอ้เจ้ากาเหว่าเนี่ยจะยกพีระมิดขึ้นไปนะครับ
อีกนาน
ไปกินก่อนนะ กินข้าวแล้วเนี่ย
อีก30 วิไง
ข้าวแล้วค่อยกินใหม่ เฮ้ยมันจะยกแล้วมันจะยกแล้วมันจะยกแล้ว
ตื่นเต้น เหมือนนั่งรถมาดูหนังกลางแปลง
กดได้ไหม
I need attachments.
โอ๊ย
โอ้ยมันยกแล้วมันยกแล้ว
เข้ามาเล่นแล้ว ดูหนังกลางแปลง
อุ้ย
หลังจากนั้นครับกาวว่าวตัวนี้จะยกพีระมิดครับไปตามเส้นทาง
มันลอยไปเลยอ่ะ
เราก็เพียงแค่ไปรอกันที่จุดขึ้นครับ
ใกล้มันนะ
สองตัวเลยพิว สามตัวเลยพิว สี่
โอ้ย คนมีปืน
สอง
คนมีปืนบอกเลย
โอ๊ย
โอ้ยโดนถูดโดนดูด อ้า FPP ไว้อ่ะโอ้ยโอ้ยตายเต็มเลย
หลังจากที่เราขึ้นมาที่พีระมิดแล้วนะครับให้เราทำการปลดล็อกนะครับทั้ง4จุดทั้ง4จุดก็จะอยู่ในวงที่ผมวงเอาไว้ครับทริคง่ายๆครับเพียงแค่เราเดินตามเส้นลายสีทองนะครับด้านล่างพื้นนะเราก็จะเห็นสลักทั้ง4จุดแล้วนะครับ
ผมชอบตรงที่มันเปลี่ยนมาเป็นแบงค์อะ เท่มันเท่ดิ
เก็บไปทำไม
อ้าว อุ้ยงู
เออไม่เมื่อวานเราไม่ได้ นะ ไปไปไหนทำไมอ่ะ ไปเหรอ
มีไฟไหมไฟ มีไฟ
หนูขอเติมยาก่อนได้ปะล่ะ <laughs> อะไรอะอะไรอะ
และในแมปนะครับก็ยังมีปริศนาเล็กๆน้อยๆนะครับที่ให้เราได้ไขปริศนาเพื่อที่จะเอาไอเทมด้วยละครับแต่ผมคิดว่า
ไหน อ๋อหนูเปิด
ถ้าเจอสถานการณ์จริงที่มีคนเยอะๆเนี่ยคงไม่ได้ไขปริศนากันหรอกครับ
แล้ว คุณจะพูด เฮ้ยอันนี้ดิ นี่ต้องแล้วต้องแล้ว ปล่อยเงินก่อน
หลังจากที่เราปลดล็อกนะครับแท่นทั้ง4แล้วให้เรามาที่จุดตรงกลางครับมันจะมีปุ่มเล็กๆนะครับให้ไปยืนที่ด้านบนเลยครับ
เก็บเงินก่อน
ก็บ้า
จากนั้นให้เราเดินตรงเข้าห้องไปเรื่อยๆครับมันจะมีสลักอีกอันนึงครับให้เราขึ้นไปเหยียบครับ
เห็นชุดแล้วเหมือนคนเพิ่งหัดเป็น
ได้ยินได้ยินเสียงพี่อะได้ยิน อุ้ยอุ้ยว้า
มัวแต่เก็บของ
และขั้นตอนสุดท้ายครับให้เรามาเหยียบที่แท่นตรงนี้ครับมันจะปรากฏสัญลักษณ์นะครับและเราจะได้ต่อสู้กับฟาโรห์แล้วล่ะครับ
อาโลอะหรอ เลยเหรอ อย่านะอย่านะ ตามไปได้ไหมอ่ะ ยิงอยู่ยิงอยู่ นั่นนั่นนั่น เฮ้ย
ไม่ต้องเก็บของ
ไปแล้วไปแล้ว
งานเข้ากระสุนหมดไปแล้ว
และหลังจากที่ฆ่าฟาโรห์ตายครับผมสังเกตว่าได้ปืนใหม่มาด้วยนะครับ
ไปแล้ว ไปแล้ว
นี่คืออะไรอ่ะ
มันจะเป็นปืนอะไรกันเนี่ย
ไงยิงไอ้ตัวนี้ดิแล้วเก็บของปะ อ่ะไม่มีเหรออ่ะไม่มี เฮ้ยมีกอซ่าด้วย
ความสนุกในอีเวนต์นี้ยังไม่จบเท่านี้ครับยังมีความสามารถอีกอันนึงครับนั่นคือพายุทรายตรงนี้ครับจะมีแมลงครับที่ทำให้คุณคืนชีพได้โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาแท่นชุบเลยเลยครับเพียงแค่คุณเก็บไว้กับตัวครับเมื่อคุณตายแล้วมันก็จะเกิดใหม่ให้เลยนะครับ แต่มันก็จะใช้หัวใจดวงเดียวกันกับแท่นชุบนะครับอย่าเผลอลืมเลยครับ
หนูเจอแล้ว
อ่ะ
เจอแล้วใช่ เอาออกไม่ได้ด้วยมีเวลาด้วยนะ อืม
Watch out!
ทุกคน
เนี่ยมี
อ่า
หมอนมีอีกอันนึงมีอีกตัวนึง
I got supplies.
ใครก็ได้มาเอาอีกตัวนึงไปหน่อย
ไม่รอเก็บไว้ก่อนดิรอให้พี่โจลงมา แล้วลองดูดิว่าเก็บได้อีกเปล่า
เก็บไม่ได้
I got supplies.
คนนึงมัน ได้ตัวนึง
Please recall me.
ได้นี่ไงกลับมาแล้วนี่ไง
แน่นอนครับ ข้อสรุปของการใช้แมลงนี้ครับ คุณจะเก็บได้1ครั้งเท่านั้นนะครับ แล้วก็หัวใจจะไปรวมกับการชุบนะครับ และที่สำคัญอีกอันนึง เมื่อคุณเก็บหัวใจไว้กับตัวนะครับ ถึง3คนคุณสามารถน็อกดาวน์ได้ทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน และในช็อตนี้นะครับ คือผมได้ตายหาไปแล้วนะครับ แต่ว่าเพื่อนทั้ง3คนพี่อาน้องมิ้วแล้วก็น้องฟ้านะครับ มีแมลงทั้งหมดนะครับ ทุกคนเลย และพวกเขาได้น็อกดาวน์ลงไปครับ แต่ว่ายังไม่ตายนะครับ
ไอ้ที่มันแบบว่าถ้าเราน็อกแล้วเราชุบตัวเองได้
ยังไม่หมดตี้นะเพราะว่าเขามีแมลงอยู่ในตัวครับ และพวกเขาสามารถกลับมาเกิดใหม่ได้นะครับ
ใช่
กลับมาหรือเปล่า อ้าวไม่กลับอ่ะ
ไม่ยังไม่ต้องรอ มา
กลับ
นี่ครับ
มา
พวกเขากลับมาเกิดจุติลงมาใหม่แล้วนะครับ
ใช่พี่น็อกหมดตีได้
และนี่คือความพิเศษของอีเวนต์นี้ครับ และยังไม่จบเพียงเท่านี้ครับ มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลง
เครื่องบินซ้อนกันอ่ะ
UI นะครับในตอนจบเกมด้วย
เออเครื่องบินสองลำ
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าหน้าตามันจะเป็นยังไง
เออนั่นแหละ
และในข้อแรกครับก็จะมีการบอกครับว่ากำจัดศัตรูหมดตี้แล้ว
ไหนนี่แหละพวกหนูคนดูแมปไง
นี่คือหน้าตาตอนจบเกมครับ ค่อนข้างที่จะเท่กว่าเดิมเยอะเลยนะครับหลังจากจบแล้วนะครับ
ใช่ปรับใหม่
ก็จะมีบอกว่าเราทำเหรียญตราอะไรได้บ้างนะครับ แล้วค่อยมาถึงหน้าตาของ MVP ครับ แล้วบอกว่า MVP ทำเหรียญตราอะไรแล้วบ้างครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับการรีวิวแพทช์ใหม่
ยอดเลย
ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณน้องมิ้วพี่อาแล้วก็น้องฟ้าด้วยครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ ติดตามกันได้ใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ